จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดหนึ่งที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย เป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย ลักษณะทางภูมิอากาศ พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดเชียงราย จะมีลักษณะเป็นเทือกเขาสูง และสลับซับซ้อนเป็นป่าไม้ เนื่องจากจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่เป็นเทือกเขาสูง จึงทำให้อากาศค่อนข้างหนาวเย็น จังหวัดเชียงราย จะเป็นจังหวัดที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อว่าสามเหลี่ยมทองคำ เนื่องจากมีพื้นที่เป็นเขตติดต่อกัน 3 ประเทศ ซึ่งได้แก่ ประเทศไทย ประเทศสหภาพพม่า และประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว จึงเป็นจังหวัดที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี และเป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจ เดินทางมาท่องเที่ยวมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดเชียงราย สามเหลี่ยมทองคำ ภูชี้ฟ้า พระธาตุดอยตุง แต่มีสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจ ที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมก็คือ วัดร่องขุ่น เป็นวัดที่ประชาชนให้ความเคารพ และเป็นวัดที่มีความสวยงาม ประวัติวัดร่องขุ่น วัดร่องขุ่นเริ่มก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2540 โดยท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ จิตรกรชั้นแนวหน้าของไทย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างมาจาก 3 สิ่งต่อไปนี้คือ 1. ชาติ ด้วยความรักบ้านเมือง รักงานศิลปะ จึงหวังสร้างงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ไว้เป็นสมบัติของแผ่นดิน 2. ชาติ ธรรมะได้เปลี่ยนชีวิตของอาจารย์เฉลิมชัยจากจิตที่ร้อนกลายเป็นจิตที่เย็น จึงขออุทิศตนให้แก่พระพุทธศาสนา 3. พระมหากษัตริย์ จากการเข้าเฝ้าถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้ง ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยรักพระองค์ท่านมาก จากการพบเห็นพระอัจฉริยภาพทางงานศิลปะและพระเมตตาของพระองค์ท่าน จึงบังเกิดความตื้นตันและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดังนั้น อาจารย์จึงได้สร้างงานพุทธศิลป์ถวายเป็นงานศิลปะประจำรัชกาลพระองค์ท่าน โดยปรารถนาจะสร้างวัดให้เหมือนเมืองสวรรค์ที่มนุษย์สัมผัสได้ บนพื้นที่เดิมของวัด 3 ไร่ และอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ได้บริจาคทรัพย์สินส่วนตัว และคุณ Wanchai วิช ชาครเป็นผู้บริจาคที่ดินประมาณ 7 ไร่เศษ รวมเงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาอื่นๆ จนถึงปัจจุบันนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 12 ไร่ และมีพระกิตติพงศ์กัลยาโณ รักษาการเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ลักษณะเด่นของวัดคือ พระอุโบสถที่ตกแต่งด้วยสีขาวเป็นพื้น ประดับด้วยกระจกแวววาว วิจิตรงดงามแปลกตา บนปูนปั้นเป็นลายไทย โดยเฉพาะภาพพระพุทธองค์หลังพระประธาน ซึ่งเป็นภาพที่ใหญ่งดงามมาก เหนืออุโบสถที่ประดับด้วยสัตว์ในเทพนิยาย เป็นกึ่งรูปช้าง กึ่งวิหค เชิดงวงชูงา ดูงดงามแปลกตา น่าสนใจมาก ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถก็เป็นฝีมือภาพเขียนของอาจารย์เอง ความหมายของอุโบสถ สีขาวของโบสถ์แทนพระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้า กระจกขาวหมายถึงพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้าที่เปล่งประกายไปทั่วโลกมนุษย์และจักรวาล สะพาน หมายถึง การเดินข้ามวัฏสงสาร มุ่งสู่พระภูมิ ก่อนขึ้นสะพานครึ่งวงกลมเล็ก หมายถึง โลกมนุษย์ วงใหญ่ที่มีเขี้ยวเป็นปากของพญามารหรือพระราหู หมายถึง กิเลสในใจ แทนขุมนรกคือทุกข์ ผู้ใดจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระพุทธภูมิ ต้องตั้งจิตปลดปล่อยกิเลสตัณหาของตนเองทิ้งลงไปในปากพญามาร เพื่อเป็นการชำระจิตเราให้ผ่องใส ถึงจะเดินผ่านขึ้นไปบนสัตว์ของสะพาน จะประกอบด้วยอสูร 16 ตัว ข้างละ 8 ตัว อุปกิเลส 16 จากนั้นก็จะถึงกึ่งสะพาน หมายถึง เขาพระสุเมรุ เป็นที่อยู่ของเทวดา ด้านล่างเป็นสระน้ำ หมายถึง สันดอนมหาสมุทร มีสวรรค์ตั้งอยู่6ชั้นด้วยกัน ผ่านสวรรค์6เดินลงไปสู่แผ่นดินของพรหม16ชั้น แทนด้วยดอกบัวทิพย์16ดอก รอบอุโบสถ ดอกที่ใหญ่สุดคือ4ดอก ตรงทางขึ้นข้างอุโบสถหมายถึง ซุ้มพระอริยเจ้า4พระองค์ ประกอบด้วย พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ เป็นสงฆ์สาวกที่เราควรทราบในการไหว้บูชา ก่อนขึ้นบันไดครึ่งวงกลมหมายถึงโลกุตตรปัญญา บันไดทางขึ้น3ขั้น แทนอนิจจัง แทนอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ผ่านแล้วจึงขึ้นไปสู่แผ่นดินของอรูปพรหมสี่แทนด้วยดอกบัวทิพย์4ดอก และประตู4บาน บานสุดท้ายเป็นกระจกสามเหลี่ยม แทนความว่างความหลุดพ้น แล้วจึงก้าวข้ามธรณีประตูเข้าสู่พระพุทธภูมิภายในประกอบด้วยภาพเขียนโทนสีทั้งหมดผนังสี่ด้าน เพดาน พื้นล้วนเป็นภาพเขียนที่แสดงถึงการหลุดพ้นจากกิเลสมารมุ่งสู่โลกุตตรธรรม ส่วนบนของหลังคาอุโบสถได้นำหลักธรรมอันสำคัญยิ่งใหญ่ของการปฏิบัติจิต3ข้อคือ ศีล สมาธิ ปัญญา นำไปสู่ความว่าง ความหลุดพ้น ช่อฟ้าเอก หมายถึง ศีล ประกอบด้วยสัตว์4ชนิดผสมกัน แทนดิน น้ำ ลม ไฟ ช้าง หมายถึง ดิน นาค หมายถึง น้ำ ปีกหงส์หมายถึง ลม และหน้าอก หมายถึง ไฟ ขึ้นไปปกปักรักษาพระพุทธศาสนา บนหลังช่อฟ้าเอก แทนด้วยพระธาตุ หมายถึง ศีล 5ศีล 8ศีล 10ศีล 227 ข้อ และ 84,000 พระธรรมขันธ์ ช่อฟ้าชั้นสอง หมายถึง สมาธิ แทนด้วยสัตว์สองชนิดคือ พญานาคกับหงส์ เขี้ยวพญานาคหมายถึงความชั่วในตัวมนุษย์ หงส์หมายถึงความดีงาม ศีลเป็นตัวฆ่าความชั่วกิเลส เมื่อใจเราชนะกิเลส ก็เกิดสมาธิ มีสติ กำหนดรู้ เกิดปัญญา ช่อฟ้าชั้นสาม หมายถึง ปัญญา แทนด้วยหงส์รูปปากครุฑ หมอบราบนิ่งสงบไม่ปรารถนาใดๆ มุ่งสู่การดับสิ้น ซึ่งอาสวะกิเลสภายใน ด้านหลังช่อฟ้าชั้นสาม มีลวดลายเจ็ดชนิด หมายถึง โพชฌงค์เจ็ดลายแปดชิ้น รองรับฉัตร หมายถึง มรรคแปดฉัตร หมายถึง พระนิพพาน ลวดลายบนเชิงชายด้านหลังของหลังคาชั้นบนสุดแทนด้วยสังโยชน์10เสาสี่มุม ด้านข้างโบสถ์คือตุงธงกระด้าง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระพุทธเจ้าตามคติล้านนา ประวัติอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2498 ที่หมู่บ้านเล็กๆ ยากจนที่ไม่มีไฟฟ้า ชื่อหมู่บ้านร่องขุ่น จังหวัดเชียงราย แม่บอกว่าคลอดเวลาประมาณ 2 ทุ่ม หรือเช้าๆ ไม่แน่ใจ เพราะจำไม่ได้ เป็นลูกคนที่สาม มีพ่อเป็นคนจีน พ่อชื่อว่าฮั่วชิว แซ่โค้ เปลี่ยนเป็นนายไพศาล แม่เป็นคนอำเภอพะเยา จังหวัดเชียงราย อดีตเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ซึ่งแม่ศรี อยู่สุข แม่ไม่ยอมเปลี่ยนนามสกุลจนถึงบัดนี้ การเดินทางมาวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย ถ้ามาจากกรุงเทพ ใช้ถนนสายเชียงรายกรุงเทพ ผ่านจังหวัดพะเยา ผ่านอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา เข้าอำเภอพาน จังหวัดเชียงราย ขับรถมุ่งหน้าไปทางจังหวัดเชียงราย พอเข้าจากตัวอำเภอพาน จะข้ามสะพานแม่ลาว ขับรถไปสักพัก จะถึงแยกปากทางแม่สวย แยกไปจังหวัดเชียงใหม่ ขับรถต่อไปอีกสักประมาณ 10 กิโลเมตร ก่อนจะถึงแยกขุนกรณ์ ทางไปน้ำตกขุนกรณ์ ประมาณ 200 เมตร ถ้ามองดูทางซ้ายมือ จะเห็นตัววัดสีขาวสะดุดตายิ่ง เมื่อถึงแยกให้เลี้ยวซ้ายไปทางน้ำตกขุนกรณ์ วัดร่องขุ่นจะอยู่เข้าประมาณ 100 เมตร ซึ่งวัดร่องขุ่นจะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองเชียงราย 13 กิโล ตรงหลักกิโลเมตรที่ 816 ถนนพหลโยธิน หมายเลข 1/A2